สิบแปด นะครับนะอีกสัปดาห์หน้าเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาไหว้ธาตุเชิงชุมสกลนครเด้อครับเด้อ
สัปดาห์นี้ถึงไปว่าเป็นสัปดาห์ส่งท้ายปีมะโรงนั่นเองนะครับ หลายๆท่านมีโอกาสแล้วก็
กำลังบูรณะใหม่
อย่าละโอกาสเด้อครับกลัวท่านจะเสียโอกาสเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสแล้วก็เรียนเชิญเลยครับฝากชื่อฝากเสียงฝากเรียงฝากนามเป็นบารมีแห่งบุญแห่งกุศลได้เลยนะครับด้วยความเป็นตั้งจิตตั้งใจและเป็นพลังที่ดีด้วยนะครับ
อันนี้หลวงพ่อองค์แสนครับมาไหว้ ไหว้พระองค์แสนนำกันเข้ามาข้างในมาพอหลวงพ่อองค์แสน ทำบุญทำทาน อันนี้เป็นวัตถุมงคลครับพี่น้อง หลวงพ่อองค์แสนครับ องค์แสน พระพุทธกับวัตถุมงคลหลวงพ่อองค์แสนคือกัน แล้วพี่น้องสิพาไปเบิ่งหม่อง วัด สิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณโคคู่ครับ พระธาตุเชิงชุม หม่องนี้มีพระพุทธเจ้ามาประทับรอยพระบาทไว้สามพระองค์แล้ว สี่พระองค์แล้ว พระองค์ที่ห้าคือพระศรีอริยเมตไตรศรีมา อันนี้เป็น อยู่ใต้พระธาตุเชิงชุมครับพี่น้องมีพระเก่าวัตถุเก่า อันนี้ก่อนเขาใหญ่ครับแต่สมัย โบราณโบราณไม่ได้เข้าไว้ เอาพี่น้องกราบไหว้พระด้วยกันเด้อขอพรนะเพิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันนี้เป็น ศาลา ข้างนอก บริเวณ บริเวณพระธาตุเชิงชุมอาคารประกอบ พี่น้องเลย